ดอกเบี้ยของไทยเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้ แต่คงไม่เร็วและไม่ได้แรง ถ้าสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยมันขยายวง อันนี้เป็นความเสี่ยงหลักของโลกเลยในปีหน้ามันกระทบเราแน่นอน เพราะว่าราคาพลังงานมันจะขึ้นอีกใช่ไหมคะ มันจะทำให้ต้นทุนนะคะของพลังงานของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ที่เราก็ต้องนำเข้ามาเป็นวัตถุดิบในการที่ผลิตในประเทศเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้น มองว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยอาจจะโตได้ สี่ถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ถ้ามีการอัดฉีดเข้ามาขนาดนี้ แต่พอปี หกแปด เนี่ยเสียน่าเป็นห่วงนะคะ อาจจะฟีบลงมาจากฐานที่สูง คือตอนนี้ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้ของภาครัฐไทยเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกู้ในประเทศกู้นอกประเทศแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อืม ค่ะ
นะคะ ถ้าเราดู liquidity ในประเทศไทยเนี่ย ตอนนั้นดูเนี่ยเมื่อสักเดือนที่แล้วยังเหลืออีกประมาณหนึ่งล้านล้านบาท เพราะฉะนั้น ห้าแสน บาทเนี่ยกู้ในประเทศได้
เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกคนยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าดอกเบี้ยของโลกกำลังปรับตัวขึ้นนะคะ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะคะมองในมุมของเศรษฐกิจไทยกันบ้างค่ะวันนี้ต้องบอกว่ายินดีมากนะคะที่ดร.กุ๊กนะคะให้โอกาสกับพวกเรามาร่วมแชร์มุมมองเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เองเนี่ยมองสองแกนค่ะดร.กุ๊กค่ะก็คือแกนของดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกคนก็กังวลอยู่แล้วว่าเอ๊ะจะทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวแต่มองแกนของเศรษฐกิจในประเทศไทยเราก็ไม่มั่นใจเลยว่าเอ๊ะเรามีความแข็งแรงเพียงพอแล้วหรือยังที่จะรองรับกับสถานการณ์ของบริบทการเงินโลกที่เปลี่ยนไปแบบนี้เพราะฉะนั้นประเด็นแรกอยากให้ดร.กุ๊กช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังสักนิดนึงค่ะว่าณปัจจุบันสถานการณ์เศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยมีความเปราะบางแค่ไหนและเราจะรองรับกับสถานการณ์ของดอกเบี้ยโลกที่จะปรับตัวขึ้นเนี่ยยังไงบ้างคะ
ก่อนที่จะเล่าถึงว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะรองรับได้ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเข้าใจก่อนว่าดอกเบี้ยนะคะในโลกและในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นอย่างไรก่อน
อืม
เราจะได้รู้ว่ามันจะหนักหน่วงขนาดไหนนะคะแน่นอนในในโลกเนี่ยนะคะเศรษฐเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่กำลังเผชิญเงินเฟ้อที่ที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายๆประเทศในโลกรวมถึงสหรัฐเองเนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเขาถูกไหมคะสหรัฐเนี่ยขึ้นเร็วและแรงมากนะคะต้นปีที่แล้วเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐหรือ
อ่า ค่ะ อืม
Fed Rate ที่คนก็ทราบกัน
อืม
เกือบเป็นศูนย์ใช่ไหมคะพอมาวันนี้เนี่ยนะคะ
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งแล้ว แล้วมีบอกว่าอาจจะไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าของเราเนี่ยขึ้นช้า
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าสหรัฐเนี่ยภายในไม่ถึงสองปีเนี่ยเขาขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งแล้วใช่ไหมคะของไทยเนี่ยยังเพิ่งค่อยๆขึ้นเราเพิ่งเริ่มขึ้นเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเองใช่ไหมคะจาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบายก็ซึ่งขึ้นมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เราค่อยๆขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราดูบริบทในประเทศเราด้วยว่าเรายังฟื้นช้าใช่ไหมคะการขยายตัวของธุรกิจเราของของเศรษฐกิจเนี่ยยังโตค่อนข้างจะฟื้นจากโควิดนะคะค่อนข้างช้าอาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวอะไรเอ่ยที่กลับเข้ามาก็ยังกลับเข้ามาช้ากว่าที่เราคาดไว้ใช่ไหมคะพอดูทั้งหมดแล้วเนี่ยพี่มองว่า
อืม
ดอกเบี้ยของไทยเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้
อืม
นะคะแต่คงไม่เร็วและไม่ได้แรงเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าปัจจัยในประเทศเองเนี่ยนะคะมันก็ยังไม่ได้เอื้อกับการที่เราจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงมากเพราะว่าในอนาคตเนี่ยที่มองว่า
อืม
สหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะขึ้นอีกอาจจะ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะในในอีก
ค่ะ
สิบสอง เดือนข้างหน้าแล้วจึงมีคนพูดด้วยว่าพอถึงสิ้นปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มลดแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าของไทยเองเนี่ยเขาก็มองของสหรัฐแล้วก็มองว่าเอ๊ะในประเทศเองเนี่ยเออปีหน้าเราก็น่าจะมีการฟื้นของเศรษฐกิจนะคะขึ้นมาได้ดีกว่าปีนี้เพราะนักท่องเที่ยวจะเข้ามาใช่ไหมคะรัฐบาลจะมีการอัดฉีดนะคะให้คนกระตุ้นการบริโภคอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจปีหน้าก็น่าจะฟื้นได้ได้มากกว่าปีนี้
อืม อืม ค่ะ ดร.กุ๊กมองว่าโอเคละบ้านเราตอนนี้ต้องบอกว่าถามว่าความพร้อมที่เราจะขึ้นดอกเบี้ยได้มากกว่านี้เยอะๆมันก็คงยังไม่พร้อมมากเพราะเรายังมีอีกหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัยเฉพาะตัวของไทยเองในขณะที่เศรษฐกิจไทยก็ยังดูไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่แต่ขณะเดียวกันการที่เรารักษาระดับดอกเบี้ยไม่ให้สูงเกินไปก็ทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องซึ่งเราเห็นมาแล้วในช่วงนี้เราก็โอ้โหบาทก็อ่อนอยู่ในโซนที่อ่อนนี่คือดีแข็งลงมาหน่อยแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างอะถ้าถ้าเรายังยังไม่ปิดแกปยังไม่ไม่ตามไปปิดแกปแล้วค่าเงินบาทก็ยังอ่อนอยู่แบบนี้ค่ะดร.กุ๊กค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็จะเป็นห่วงใช่ไหมคะว่าถ้าดอกเบี้ยของเราเนี่ยห่างจากของสหรัฐมากๆเนี่ยจะมีเงินไหลออกจากประเทศเราเยอะแล้วเดี๋ยวค่าเงินเราจะอ่อนมากนะคะจะขอให้ให้ตัวเลขทางสถิตินิดนึงว่าเงินที่ไหลเข้าออกประเทศของไทยเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาจากเรื่องของการค้าแล้วการท่องเที่ยว
อืม อืม
ส่วนเงินเนี่ยที่ไหลเข้าไหลออกจากตลาดทุนหรือว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาค่าเงินบาทแข็งหรืออ่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยหลักเลยเนี่ยที่จะต้องดูเนี่ยคือดูว่าเดือนนั้นเนี่ยเราเกินดุลการค้าไหมนะคะหรือว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมในเดือนนั้นถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแม้ว่าแกลบของดอกเบี้ยเรากับสหรัฐจะห่างนะคะก็เงินบาทก็ยังแข็งนะคะเพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นเป็นคล้ายๆว่าเงินที่เข้ามาเป็นหลักของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าถ้าดูไปในอนาคตเนี่ยนะคะเราคงไม่ไม่ไปแมทช์นะคะดอกเบี้ยนโยบายเราของสหรัฐหรอกเพราะว่าบริบทของเศรษฐกิจเราก็ต่างกันใช่ไหมของสหรัฐเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
demand เข้ามาร้อนแรงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟดเลยต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะไปลด
อืม
demand ใช่ไหมคะลด demand ลงแต่ของเราเนี่ยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็ยังมองว่าของเราเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึงสักประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะโฮเอาไว้
อืม
ตรงนั้นแต่ว่า ยังไงก็ตามนะคะค่าเงินเนี่ยก็อาจจะอ่อนแต่ก็อาจจะต้องไม่ได้มากเพราะว่าต้องดูว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณทีน่าบอกว่าถ้าค่าเงินบาทเราอ่อนไปอีกนิดนึงใช่ไหมคะแล้วเราสามารถที่จะส่งออก
อืม ค่ะ อืม
ได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูนำเข้าด้วย <laughs> นะบอกใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเน็ตแล้วเนี่ย
โอเค อ่าโอเค อ่ะ
มันยังเป็นบวกอยู่ซึ่งเขามองว่าอย่างปีหน้าเนี่ยนะคะเราน่าจะส่งออกนะคะได้ได้มากกว่าปีนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีเงินไหลเข้าประเทศนักท่องเที่ยวเองนะคะก็น่าจะเข้ามามากกว่าปีนี้ก็น่าจะมีเงินไหลเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าเรื่องค่าเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้น่าเป็นห่วงในในเรื่องที่ว่าถ้าดอกเบี้ยเราต่างกับสหรัฐเนี่ยนะคะขนาดนี้เนี่ยสมมติว่าเรา
อืม ค่ะ อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของเขา หกเปอร์เซ็นต์ จนสิ้นปีหน้าเนี่ยใช่ไหมคะแล้วโอ้โหจะมีเงินไหลออกมากจนแบบค่าเงินบาทอ่อนอ่อนมากมายเนี่ยอันนั้นพี่ไม่ได้เป็นห่วงมากเพราะว่ามันมีมันมีเงินไหลไหลเข้าจากทางด้านอื่นนะคะ
ค่ะ อ่ะโอเค อ่าอ่า
อ่าค่ะแต่ว่าตรงตรงนี้ก็ยังต้องบอกว่าแต่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าถ้าดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะแน่นอนมันก็ต้องกระทบใช่ไหมหนี้ที่ที่เรามีนะคะหนี้ที่เรามีอยู่ในในประเทศเรานะคะเพราะว่าเราเคยมีหนี้ที่เราจ่ายแค่ดอกเบี้ยนโยบายตอนนั้น
ใช่
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผ่านไปไปอาจจะไม่ถึงสองปีใช่ไหมคะเป็น สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ขึ้นมาหกเท่าตัว
อ่าคือหกเท่าตัวใช่ไหมคะขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งใช่ไหมคะก็หลายๆธุรกิจที่อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้หรือว่าครัวเรือนที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้นะคะก็อาจจะประสบปัญหาในการที่จะใช้หนี้ใช่ไหมคะในในอนาคต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มามองที่ตัวของอัตราดอกเบี้ยระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ดอกเตอร์กุ๊กเรียนเมื่อสักครู่นี้ว่ามันอาจจะทำให้ภาระต้นทุนทางการเงินของทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคครัวเรือนเนี่ยสูงขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที ดี อาร์ ไอ เองประเมินว่าภาคเอกชนของไทยณวันนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย รองรับไหวไหม แล้วสถานการณ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงกันบ้าง เอา เอา เอาภาคเอกชนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะมาถามภาคครัวเรือนต่อ
ค่ะในภาคเอกชนเนี่ยก็ต้องเรียนว่าถ้าเอกชนที่ได้ ตระหนักแล้วก็ได้เตรียมรองรับเอาไว้แล้วเนี่ยก็คงจะไม่กระทบมากนะคะ เพราะว่าอะไรมันต้องรองรับทั้งสองฝั่งใช่ไหมรองรองรับในเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วรองรับในเรื่องของรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูเนี่ยสิ่งที่พี่จะเป็นห่วงก็คือว่าไม่ได้บอกว่าธุรกิจใหญ่จะไม่ไม่น่าเป็นห่วงนะคะจริงๆคนส่วนใหญ่จะบอกว่าที่เป็นห่วงคือ
อืม
เอส เอ็ม อีใช่ไหมคะเขาเป็นรายเล็กเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมทั้งสองด้านถูกไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วรายใหญ่บางรายที่เราก็ได้ยินแล้วเนี่ยก็อาจจะนะคะอาจจะชะล่าใจไปหน่อยนึงก็ไม่ได้เตรียมพร้อมโดยเฉพาะด้านนะคะด้านรายรับใช่ไหมคะธุรกิจโดนกระทบรายรับลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยมองว่าถ้าถ้าให้มองเนี่ยก็คืออยากจะอยากจะบอกว่าเป็นห่วงก็คือว่า
ใช่ อืม ค่ะ อ่า อืม
ธุรกิจที่ที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมพร้อมตรงนี้ค่ะก็เลยอยากจะเน้นมากเลยว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นแล้วแล้วก็จะคงอยู่นะไปอีกระยะหนึ่งเลย
ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่น่าเป็นห่วง แต่ว่า เอส เอ็มอี
ค่ะ
เองก็ต้องแบ่งเป็นกลุ่มอีกถูกไหมคะ
อืม
เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในธุรกิจใหม่ๆใช่ไหมคะที่โอ้โหตอนนี้กำลังบูมนะคะอย่างในเรื่องของ เป็น ecosystem ของ อี วี อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าในเรื่องของอะไรที่ไปลดคาร์บอนใช่ไหมคะเป็น bio food เป็น plant based proteins อะไรพวกนี้อันเนี้ยนะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่กำลังเป็นที่ต้องการเนี่ยนะคะ
อ่า อืม
แล้วการแข่งขันอาจจะยังไม่สูงเนี่ยอันเนี้ยนะคะ เอส เอ็มอีกลุ่มนี้เขาก็จะจะอยู่ได้ดอกเบี้ยขึ้นอีกส่ง
เขาก็จะยังอยู่ได้ อืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งอยู่ในใช่ไหมคะอยู่ในธุรกิจที่เขาเรียกว่า Red Ocean โอ้โหแข่งกันดุเดือดมากใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งตั้งตัวไม่ได้ปรับตัวเอาไว้ก่อนอันนี้จะน่าเป็นห่วงมากๆเลยอะค่ะ
อืม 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 เพราะฉะนั้นในมุมมองของดร.กุ๊กก็คือมีสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือไม่ใช่แค่ว่าหนี้สูงอย่างเดียว แต่ต้องไปดูเรื่องของรายรับด้วยว่ามีการบริหารจัดการความเสี่ยงหรือว่ารายรับของธุรกิจนั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหน ย้อนกลับไปจริงๆถ้าใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในยุคเฟื่องฟูก่อน สี่สิบ ก็จะจำกันได้ใช่ไหมคะว่าตอนนั้นโอ้โหขนาดเงินฝากยังสองหลักเลยอะนะคะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นตอนนั้นดอกเบี้ยก็คืออยู่ในระดับที่สูงมากอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าบริบทของรอบนี้เนี่ย กับรอบก่อนๆที่ไทยเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยสูงมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะดร.กุ๊กและผลกระทบที่จะตามมาถ้าเราเรียนรู้คือเราอยากจะเตรียมพร้อมตัวเองไว้ก่อนเหมือนกันเนี่ย เราเห็นอะไรจากรอบก่อนๆบ้างคะ
ค่ะอย่างที่คุณทีน่าบอกนะคะเราก็อาจจะพอจะทันนะคะก่อนก่อนต้มยำกุ้งใช่ไหมคะโอ้โหดอกเบี้ยเงินฝากนะคะใกล้
<laughs> ค่ะ ใช่ อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเงินกู้
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าใช่ไหมคะแต่อย่าลืมว่าตอนนั้นน่ะเศรษฐกิจไทยกำลังเฟื่องฟูบริบทวันนั้นกับวันนี้มันต่างกันมากเพราะว่าเราเราอยู่ในสภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำมานานมากใช่ไหมคะนานมากๆเลยใกล้ๆแบบ
อ๋อ อืม
ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นสิบปีนะคะ
ค่ะ
เงินเฟ้อก็อยู่ในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะมาเป็นเวลายาวนานมากเราก็เลยไม่คุ้นเราลืมไปแล้วว่าเราเคยอยู่ในสภาวะที่
อืม ดอกเบี้ยเคยสูงเหมือนกันนะ
มากแล้วก็เงินเฟ้อก็สูงมากใช่ไหมแต่โกรทก็สูงมากใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยหนังมันคนละม้วนกันนะคะหนังมันก็คือว่าตัวดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้สูงนะคะเหมือนสมัยก่อนนะคะเงินแต่เงินเฟ้อก็ไม่ได้สูงเท่าแล้วโกรทก็ไม่ได้สูงเท่า
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ แต่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย ไอ้ความที่ growth มันไม่สูงเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ความเสี่ยงขาของธุรกิจที่จะมีรายได้มาเพียงพอที่จะเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับกับดอกเบี้ยที่จริงๆแล้วไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันดูทรงว่ามีโอกาสจะมีปัญหาคำถามต่อมาก็คือว่าแล้วถ้าในกรณีที่ ธุรกิจหรือภาคเอกชนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าบริหารจัดการเรื่องสภาพคล่องตรงนี้ได้ทันนั่นหมายความว่า เขารีไฟแนนซ์ต่อไม่ได้แล้วคือต้นทุนทางการเงินเขาสูงขึ้นรายได้ก็กลับมาไม่ทันแล้วมันจะกลายเป็นลูปหรือเป็นโดมิโน ให้กับความเสี่ยงของระบบเศรษฐกิจไทย อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นไหมคะ ในช่วงของปีหน้านี้
ค่ะถ้าถามมันนะคะช่วงของปีหน้าเนี่ยจริงๆเนี่ยความเสี่ยงที่สูงมากๆเลยเนี่ยถ้าถ้าถามพี่นะดอกเบี้ยที่อาจจะขึ้นอีกตอนนี้จาก
อืม ค่ะ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นนโยบายใช่ไหมคะขึ้นไปอีกสักครึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
อันเนี้ยนะคะซึ่งก็ทำให้ดอกเบี้ยของธนาคารที่เขาจะมาเก็บใช่ไหมคะกับลูกค้าเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงแต่พี่ยังมองว่าอันนี้ยังเป็นความเสี่ยงที่อาจจะ พอบริหารจัดการได้ถ้าอย่างที่ที่เราคุยกันไปถ้าธุรกิจเขาสามารถบริหารจัดการทางด้านรายได้ได้นะคะแต่สิ่งที่พี่ว่าเป็น
ค่ะ
ความเสี่ยงที่มากกว่านั้นนะคะคือในเรื่องของต้นทุนที่มาจากราคามากกว่า
อื
พี่กำลังพูดถึงว่าถ้าสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยมันขยายวงอันนี้เป็นความเสี่ยงหลักของโลกเลยในปีหน้ามันกระทบเราแน่นอนเพราะว่าราคาพลังงานมันจะขึ้นอีกใช่ไหมคะมันจะทำให้ต้นทุนนะคะของพลังงานของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่เราก็ต้องนำเข้ามาเป็นวัตถุดิบในการที่ผลิตในประเทศเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้น
ม อืม อืม
ถูกไหมคะมันก็จะทำให้ รายรับโดยสุทธิของทางธุรกิจมันก็ต้องลดลงถูกไหมเพราะคอสเนี่ยจะขึ้นนะคะอันนี้มันก็จะไปทำให้ฝั่งของรายรับเนี่ยมันก็จะอ่อนแอลงใช่ไหมคะในขณะที่
อ่า ใช่ ค่ะซึ่งอันนี้โดนทุกคน
โดนทุกคนใช่ค่ะในขณะที่
อ่า เป็นประเด็นที่โดนทุกคนอืม
ได้ในขณะที่ดอกเบี้ยเนี่ยก็ก็ขึ้นใช่ไหมคะอาจจะขึ้นมาอีกสักสลึงหรือว่าสองสลึงเนี่ยนะคะในปีหน้าเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้พี่เป็นห่วงมากกว่าคือในเรื่องด้านของรายรับเพราะว่าในรายรับเนี่ยถ้าต้นทุนมันขึ้นเนี่ยทุกคนก็โดนหมดเราจะต้องตระหนักตรงนี้แล้วก็ต้องตั้งรับนะตั้งรับไว้ให้ดีมากๆเลยนะคะเรื่องที่ว่าคอสก็มีโอกาสที่จะขึ้นด้วยอันนี้ค่ะที่พี่มองว่าธุรกิจใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะสะสม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
liquidity ใช่ไหมคะเงินเงินทุนที่ก็มีสำรองไว้มากธุรกิจที่เล็กลงเนี่ยนะคะในขณะนี้ถ้าถ้ายังมีโอกาสนะคะก็อาจจะต้องหาวิธีนะคะที่จะสะสม
ค่ะ
liquidity เอาไว้นะคะสำหรับปีหน้าหรือปีถัดๆไปเกิดว่ามันมีความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจโลกเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นนี่คือคำแนะนำที่ดร.กุ๊กมองแล้วว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของดอกเบี้ยอย่างเดียว ดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณเก่ง
ค่ะ
คุณยังหารายได้ได้ ยังพอที่จะอยู่รอดได้ ซึ่งเท่าที่ ที ดี อาร์ ไอ มองคือภาคเอกชนไทยเนี่ยก็ยังมีบริษัทที่ยังมีศักยภาพที่จะพออยู่รอดได้
ใช่ค่ะ
คือไอ้ที่ที่ที่ดูเอ่อน่ากังวลมีไม่เยอะ อันนี้ทีน่าสรุปแบบนี้ได้ไหมคะ ถ้าถ้าในส่วนของภาคเอกชนเองกับความแข็งแรงตรงนี้
จริงๆจะ ค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเรื่องของดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยนะคะที่จะขึ้นอีกสลึงสองสลึงเนี่ยคิดว่าภาคเอกชนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะพอพอรับได้แต่ที่จะรับไม่ได้เพราะว่ารายรับลด
รับได้ อ่า
รายรับลดอาจจะเพราะว่านะคะเหตุผลต่างๆที่เราคุยกันใช่ไหมคะดีมานด์ลดหรือว่าต้นทุนขึ้นรายรับโดยสุทธิเลยลดแต่ก็อย่าลืมคุณทีน่าว่าถ้า
โอเคเข้าใจ อ่า
ต้นทุนหรือว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นไปแล้วทำให้เงินเฟ้อขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ดอกเบี้ยจะขึ้นอีกใช่ไหมคะเพราะว่าตอนอย่างที่เราจำได้เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะตอนที่ราคาน้ำมันสูงๆนะคะเงินเฟ้อเราก็ขึ้นไปในที่สุดทางกนเองก็ต้องขึ้นนะคะดอกเบี้ยเพื่อที่พยายามไปไปลดเงินเฟ้อด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเงินเฟ้อเองเนี่ยนะคะมันก็มีผลกระทบต่ออีกนะคะต่อดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสถ้าเกิดใช่ไหมคะสงครามแล้วราคาสินค้าโภคภัณฑ์ราคาน้ำมันขึ้นไปสูงมากๆก็อาจจะทำให้นะคะกนง.ต้องขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่เราคุยกันก็ได้ในปีหน้าค่ะ
อ๋อใช่ อ่า อืม อืม เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่ามันเชื่อมโยงกันเนาะพวกนี้มันเป็นมันเป็นโดมิโนซึ่งกันและกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะต้องแยกให้ออกว่าปัญหาส่วนที่เราต้องติดตามเพราะว่าเราควบคุมไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะรบกันเมื่อไหร่และจะรบกันขยายวงขนาดไหนนะคะหรือจะไปปิดน่านน้ำอะไรอันนั้นคือปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดอกเตอร์กุ๊กและ
ค่ะ
ที ดี ไอ มองก็คือณปัจจุบันทุกคนต้องเริ่มเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นและเตรียมพร้อมรับมือ
ใช่
ให้ดีเตรียมตัวเองให้ดี
ค่ะ เตรียมตัวเองให้ดี <laughs> ถูกค่ะ
เตรียมถัง ถังออกซิเจนของตัวเองไว้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วจริงๆอีกอันหนึ่งที่อยากอยากจะอยากจะแนะนำด้วยก็คือว่าเวลา
ค่ะ
มีเกิดเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่แน่นอนเยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอย่างที่อย่างที่พี่เล่าไปว่าคนที่สามารถหรือว่าธุรกิจที่สามารถจะตั้งรับมือได้ดีกว่าคือธุรกิจใหญ่เพราะว่าเขามีสายป่านยาวกว่าเขามีโน้ตฮาวมีเครื่องมือทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งสามารถบริหารจัดการได้เนี่ยที่สำคัญคือว่ายามที่
ค่ะ อ่า
นะคะอาจจะมีวิกฤตมาถึงแบบนี้เนี่ยธุรกิจใหญ่จริงๆน่ะก็น่าจะนะคะช่วย supply chain ของตัวเองด้วยใช่เพราะ supply chain ส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม
เอส เอ็ม อี ทั้งนั้นใช่ไหมคะถ้า
ใช่ใช่
เอส เอ็ม อี อยู่ไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้คุณทีน่าถามว่ามันจะเป็นโดมิโนไหมก็คือมันก็จะกระทบธุรกิจ ของบริษัทใหญ่เช่นเดียวกัน
โอเคอันนี้เห็นภาพชัดเลยสำหรับฝั่งที่เป็นภาคธุรกิจนะคะทีนี้อีกภาคหนึ่งที่เมื่อสักครู่ดอกเตอร์กุ๊กก็แตะไว้เหมือนกันก็คือภาคครัวเรือนซึ่งก็ต้องบอกว่าระดับหนี้ครัวเรือนของเราในปัจจุบันของไทยเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเหมือนกันแต่อย่างที่บอกหลายคนอาจจะยังไม่ได้รู้สึกมากเพราะว่า
ค่ะ
ดอกเบี้ยส่วนใหญ่สมมติดอกเบี้ยบ้านก็ฟิกสามปีแรกใช่ไหมคะยังไม่ได้ถูกปรับฐานขึ้นมาสักเท่าไหร่นักนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ภาพระยะยาวอะดอกเบี้ยมันขึ้นแล้วส่วนของหนี้ครัวเรือนก็ยังอยู่ในระดับสูงแบบนี้มันน่ากังวลขนาดไหนคะ
จริงๆต้องบอกว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจี
ค่ะ
ดี พี เนี่ยก็ถือว่าสูงนะคะโดยเปรียบเทียบกับประเทศที่มีรายได้ที่เป็นรายได้ระดับปานกลางประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยถือว่าสูงพอสมควรเลยนะคะถามว่าในหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยนะคะถ้าถ้าแบ่งแล้วเนี่ยเป็นหนี้อะไรบ้างนะคะหนึ่งส่วนสามเนี่ยที่คุณธีน่าบอกคือเป็นหนี้ซื้อบ้าน
อืม ค่ะ
นะเป็นหนี้ซื้อบ้านซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็ไม่อยากจะเสียบ้านใช่ไหมคะก็จะพยายามนะคะพยายามหาเงินมา ใช้นะคะใช้หนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะมาจ่ายค่างวดเพื่อที่จะได้มีบ้านเก็บเอาไว้นะคะแต่อีกสองส่วนสามอะค่ะคือตรงที่น่าเป็นห่วงก็คือเป็นการกู้เพื่อมากินมาใช้หรือว่าอาจจะซื้อรถซื้อจักรยานยนต์อะไรพวกนี้อันนั้นอยู่ในสองส่วนสามนะคะพวก personal loan credit card อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะซึ่งถ้ารายได้ลดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็จะโดนก่อนก็คือว่าคนก็อาจจะเบี้ยวตรงนั้นก่อนนะคะก่อนที่จะมามาเบี้ยวหนี้บ้านอันนี้เนี่ยเมื่อดอกเบี้ยขึ้นนะคะครัวเรือนเนี่ยก็คล้ายๆธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ
ถ้ารายรับเขาไม่ได้เพิ่มนะคะก็จะโดนกระทบนะโดนกระทบเยอะนะคะ
อืม
ถามว่าจะทำยังไงนะคะที่จะช่วยเหลือใช่ไหมคะคือก็คล้ายๆกับการ <laughs> ช่วยเหลืออย่างอื่นก็คือต้องช่วยตรงตรงให้ตรงจุดตรงกลุ่มนะคะไม่ต้องไปช่วยทุกคนไม่ต้องต้องลดดอกเบี้ยให้ให้ทุกคนนะคะแต่ว่าเราควรจะช่วยตรงตรงคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะคะซึ่งก็เข้าใจว่าตอนนี้ทางทางในประเทศไทยเองนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็มีมาตรการที่จะช่วยแบบเจาะกลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ธนาคารประเทศไทยก็มาบอกให้ธนาคารพาณิชย์และธนาคารแบงก์รัฐต่างๆนะคะบอกว่าให้ช่วยดูนะคะ
อืม อืม
ลูกค้ากลุ่มที่เป็นลูกค้ากลุ่มเปราะบางด้วยอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ก็คงจะต้องมีมาตรการเข้าไปช่วยเสริมค่ะสำหรับคนกลุ่มนี้
ค่ะ นี่คือในส่วนของภาคครัวเรือนที่ดร.กุ๊กก็บอกเองว่าเออปัญหาเนี้ย ต้องต้องจับตาเลยถือว่าน่ากังวลแต่ว่าอีกภาคหนึ่งที่เราก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่า ส่วนของหนี้จากรัฐบาลนะคะที่ก็ชัดเจนแล้วแหละว่า Digital Wallet เนี่ยห้าแสนล้านเนี่ยต้องกู้มานะคะ ดร.กุ๊กมองปัญหาหรือว่ามองเส้นทางที่อาจจะมีผลกระทบจากสิ่งนี้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนหรือจริงๆดร.กุ๊กอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมันมันอาจจะช่วยได้มันมาออฟเซตกับส่วนที่เราช่วยให้รากหญ้าหรือว่าประชาชนมีการบริโภคจริงๆแล้วเดี๋ยวในภาพรวมเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นได้ตรงนี้ ในฝั่งที่เราเป็นผู้ประกอบการก็ดีผู้บริโภคก็ดีและนักลงทุนก็ดีเราต้องประเมินสถานการณ์ตรงนี้ยังไงคะ
ค่ะอยากจะขอประเมินเป็นระยะสั้นกับระยะยาวแล้วกันสั้นก็คือปีหน้านะคะตอนที่มีเงินถ้าถ้า
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่ภาครัฐเขาตั้งใจไว้ก็คือจะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะออกมาเนี่ยนะคะ ประมาณ ห้าแสนล้านบาทใช่ไหมคะโดยรวมเนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้าใช่ไหมคะห้าแสนล้านบาทเนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะประมาณเกือบ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไทยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเงินที่จะเทเข้ามาใช่ไหมคะเพิ่มเติมแต่ว่ามันจะเป็นการเทครั้งเดียวนะคะเขาบอกว่าใช้ได้หกเดือนนะคะก็คือครั้งเดียวละค่ะแต่ใช้ได้หกเดือนเพราะฉะนั้นพอจบปีหน้าแล้วก็คือจบกันนะคะในปีถัดไปคือปีหกแปดนั้นน่ะอันนั้นก็คือเริ่มต้นใหม่หมดมองว่าปีหน้านี่เศรษฐกิจไทยอาจจะโตได้
อืม
สี่ถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะถ้ามีการอัดฉีดเข้ามาขนาดนี้แต่พอปีหกแปดเนี่ยเสียหน้าเป็นห่วงนะคะอาจจะฟีบลงมาจากฐานที่สูงใช่ไหมคะอันนั้นคือผลกระทบในในในระยะสั้นที่เกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็แน่นอนมันก็ต้องทำให้ ใช่ไหมคะราคาของอาจจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้ก็คือเงินเฟ้อใช่ไหมคะเพราะว่าพอเงินมาเยอะๆคนก็จับจ่ายใช้สอยขนาดนี้ใช่ไหมคะก็แม่ค้าพ่อค้าจะคิดว่าเราก็ขึ้นนะคะขึ้นสัก
ค่ะ อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อา
ห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นอะไรไปอะไรนะเขาก็มีเงินมาซื้อถูกไหมคะแล้วเวลาราคาของขึ้นนี่มันลงยากนะคะมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นราคาสินค้าก็มีแนวโน้มที่จะจะเพิ่มขึ้นนะคะถึงเรียนว่าปีนี้เงินเฟ้อไทยอาจจะแค่
ไม่เป็นไรหรอกอา ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าอาจจะถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งพอเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยอย่างที่เรียนดอกเบี้ยนโยบาย
อืม อา
ก็ต้องกระเถิบขึ้นไปด้วยถึงบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยหลายๆคนคิดว่าไม่ขึ้นแล้วแหละนะจะจะจอดอยู่ที่
ค่ะ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแต่ถ้าให้มองคิดว่าจากสถานการณ์ที่ที่ดูแล้วก็ดูที่ทางธนาคารประเทศไทยพูดเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อที่มาจากโครงการภาครัฐใช่ไหมคะก็อาจจะมีแนวโน้มที่ดอกเบี้ยนโยบายอาจจะต้องขึ้นขึ้นไปด้วยใช่ไหมอาจจะไปถึง
อื ม อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช่ไหมคะทางด้าน
ค่ะ
rating agencies เองเขาก็มองแล้วใช่ไหม Moody's Fitch เอส
อื ม
แอนด์ พี ใช่ไหมคะว่าสถานการณ์การคลังของเราอะค่ะคือภาครัฐเราเนี่ยอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าเดิมละเพราะมีหนี้เพิ่มขึ้นแล้วสถานการณ์ในในเศรษฐกิจโลกมันนะมันไม่แน่นอนขนาดนี้เกิดมีวิกฤตขึ้นมาลามีสงครามขึ้นมาต้องใช้เงินแล้วเดี๋ยวภาครัฐเกิดไม่มี
อา
แล้วเขาก็ได้เตือนแล้วว่า มีแนวโน้มที่อาจจะลดเรตติ้งประเทศไทยซึ่งถ้าโดนลดเรตติ้งจริงๆเนี่ยผลกระทบจะเยอะมากต้องเรียนตามตรงว่าภาครัฐของไทยเองเนี่ย เรายังโชคดีเราเราอาจจะไม่ต้องกู้นอกนะคะคือตอนนี้ใน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้ของภาครัฐไทยเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกู้ในประเทศกู้นอกประเทศแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อืม ค่ะ
นะคะถ้าเราดู liquidity ในประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นดูเนี่ยเมื่อสักเดือนที่แล้วยังเหลืออีกประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
อืม
เพราะฉะนั้น ห้าแสน บาทเนี่ยกู้ในประเทศได้นะคะกู้ในประเทศได้
ค่ะ
แต่ถ้าเอกชนล่ะนะคะเอกชนหลายๆเจ้าอาจจะต้องกู้ต้องการกู้ใช่ไหมคะมากมากกว่าไอ้ห้าแสนล้านบาทที่เหลือจากหลังจากรัฐบาลกู้ไปแล้วเนี่ยต้องไปกู้นอกประเทศอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้ต้นทุนใช่ไหมดอกเบี้ยก็ต้องต้องจ่ายเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
แล้วดอกเบี้ยโลกมันก็ยิ่งขึ้นสูงกว่าเราอีกใช่ไหมคะอันนี้ก็คือคือความเป็นห่วงคือเป็นห่วงเอกชนซึ่งจะต้องไป
ใช่
กู้เงินนอกเนี่ยนะคะอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้นถ้าถ้าประเทศไทยเราโดนลดเรตติ้งลงมานะคะอันนี้ก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่ที่
อืม อืม
เป็นเป็นความเสี่ยงนะคะจริงๆไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ระยะยาวด้วยอาจจะนะคะปีหน้าเลยถ้าเราโดนลดลดเรตติ้งลงมานะอันนี้ก็คือเราจะต้องจับตามองให้ดีแล้วเอกชนเองก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อมตรงนี้เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อืมๆ อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นประเด็นใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะเพราะว่า กลายเป็นว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอาจจะส่งผลกระทบกับโครงสร้างของเศรษฐกิจทั้งประเทศแล้วก็แน่นอนมันส่งผ่านมายังภาคเอกชนด้วยเนี่ยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในระยะกลางและยาวด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่เราก็ควบคุมไม่ได้แล้วแหละนะคะเพราะว่าเขาก็ตัดสินใจกันไปแล้วแต่สิ่งที่เรารู้และเราทำได้ก็คือเตรียมตัวเราให้พร้อมที่สุดนะคะอย่างนี้ถ้าพูดกันสั้นๆนะวันนี้เนี่ยถ้าการเตรียมตัวที่ดอกเตอร์กุ๊กบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ เราก็ต้องคิดให้ดีที่สุดไม่ว่าเราจะใช้จ่ายอะไรใช่ไหมคะ จะลงทุนอะไร
ใช่ ค่ะ
อะไรที่ยังไม่ชัวร์ เพราะฉะนั้นน่ะ อันนี้ขอถามปิดท้ายนิดนึงค่ะ ภาพของการลงทุนโครงการใหม่ๆ
ค่ะ
โครงการใหญ่ๆ มันก็อาจจะต้องชะลอลงไปในช่วงอย่างน้อยเนี่ย สองสาม ปีข้างหน้านี้หรือเปล่า บรรยากาศแบบนี้เราจะเริ่มเห็นใช่ไหมคะ
จริงๆต้องบอกต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าเป็นธุรกิจอะไรนะคะเพราะว่าแม้ว่าเศรษฐกิจนะคะโลกอาจจะดูไม่ได้ไม่ได้โตสดใสเหมือนสมัยก่อนแต่ว่ามันก็มีบางธุรกิจที่กำลังจะสดใสขึ้นมาใช่ไหมอย่างธุรกิจอะไรที่จะไปลดคาร์บอนใช่ไหมที่เป็นสีเขียวพวกนี้นะคะกำลังมาแรงมากนะคะไม่ว่าจะมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมคะเงินเฟ้อเป็นเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้เป็นเทรนด์ของโลกนะคะที่ทุกคนกำลังจะไปหรือในเทรนด์ของเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลเทคโนโลยี
อ่า อืม ค่ะ อ่า อืมอืมอืมถูกถูกถูก ค่ะ
เอ ไอ พวกนี้นะคะใครที่ทำสตาร์ทอัพเรื่องพวกนี้เนี่ยนะคะยังไงก็มีความต้องการนะคะ
อืมอืม
อยู่ในในธุรกิจพวกนี้เพราะฉะนั้นธุรกิจที่มันเป็นเทรนด์ของโลกพวกนี้ค่ะก็ยังไปได้อยู่นะคะแต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นธุรกิจที่อาจจะยังไม่ได้นะคะยังยังไม่ได้เป็นเทรนด์ของโลกหรือว่ามีการแข่งขันที่สูงมากนะคะก็อาจจะชะลอไปก่อนใช่ไหมอาจจะชะลอไปก่อนในในภาวะที่มีความไม่แน่นอนแบบนี้แต่นะคะต้องเรียนว่ามันก็ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้การลงทุนเนี่ยอาจจะนะคะอาจจะย้ายนะอาจจะย้ายนะคะก็คือว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มแต่ย้ายก็คือเรื่องของ
ค่ะ อืม อ่า อืม ค่ะ
ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะคะคือสภาวะของ
อืม
geopolitical tensions ที่มีอยู่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยนะคะมองว่าเอาละแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะยังไม่แน่นอนเนาะแต่ว่าเรารู้แล้วแหละว่าสิ่งที่มันจะอยู่กับเราไปอีกยาวนานเลยเนี่ยก็คือความไม่ลงรอยระหว่างค่ายของตะวันตกกับค่ายของจีนใช่ไหมคะซึ่งก็ยังยังไงก็จะแข่งกันในเรื่องการค้าการลงทุนการเทคโนโลยีเนี่ยนะคะไปอีกนานเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่ม diversify เราจะต้องย้ายการลงทุนใช่ไหมคะออกมาจากจีนหรือว่าอาจจะย้ายไปจากที่อื่นนะคะมาเพื่อจะกระจายความเสี่ยงอันนี้ยังเป็นเทรนด์ที่เห็นอยู่นะคะแล้วก็จะจะยังจะยังมีอยู่อะค่ะในอีก
ค่ะ
สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเลยซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่รับอานิสงส์ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนอันนั้นก็มีมีมีส่วนที่จะกระทบเยอะเลยนะคะแต่ว่าเราก็มีข่าวดีเล็กๆนะคะก็คือว่ายังจะมีการลงทุนที่เขาพยายามมองหาที่ที่จะลงทุนใหม่ๆนอกเหนือจากประเทศจีนที่เขาอาจจะเคยลงทุนอยู่แล้วเนี่ยนะคะหรือจะย้ายจากประเทศจีนบางส่วนออกมาเนี่ยเราได้อานิสงส์ตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเรียนว่าในความใช่ไหมไม่แน่นอนในวิกฤตมันก็จะมีโอกาสที่มันแอบแฝงอยู่ถ้าเราจับโอกาสตรงนี้ได้แต่ที่สำคัญถ้าเราจะจับได้คือเราต้องมีเงินในหน้าตักเรานะอันนั้นสำคัญมากเลยก็เลยบอกว่าในช่วงที่มีความไม่แน่นอนแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม อ่า อืม อ่าถูกต้อง
liquidity เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะถ้าเรามีเนี่ยคิดว่าเราสามารถไขว่คว้าโอกาสแม้จะมีวิกฤตได้อะค่ะ
สำคัญ อืม โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะก็คือทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่เสมอนะคะแต่โอกาสในเวลานี้เนี่ยอย่างที่ดร.กุ๊กบอกไว้ค่ะถ้าไม่ได้อยู่ในเทรนด์ที่ชัดจริงๆคุณก็ต้องเก่งจริงๆแต่ถ้าจะให้ดีก็คืออยู่ในเทรนด์ที่ชัดและเก่งด้วยอันนี้รอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยความไม่แน่นอนคือเรื่องที่แน่นอนที่สุดถูกไหมคะ อย่างที่ดรกุ๊กบอกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะ วันนี้เราเห็นภาพใหญ่ประเมินแล้ว ประเมินสถานการณ์ตัวเอง เตรียม liquidity ไว้ให้พร้อมนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณดรกุ๊กมากๆที่สอนเรามาร่วมพูดคุยกันสนุกมากเลยค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะค่ะ
เดี๋ยวยังไงมีโอกาสหน้าจะชวนมา
ค่ะยินดีค่ะ
เล่าภาพใหญ่อย่างนี้ให้เราเตรียมพร้อมกันใหม่นะคะ
ค่ะ